ตัวไหนครับ
ฤทธิ์ฤทธา BS มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
BS มวยไทยครับ
อยู่ที่แถวสุขุมวิทมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างตอนนี้
ครับผม ยอดอุดร
แล้วก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้ฤทธาอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
173
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจออัสซูรี่เนาะไม่เคยต่อยกัน
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยอัสซูรี่ยัง
ยังไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเลยเหรอแล้วเดี๋ยวต้นเย็นต่อยกับเขาวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ครับ ต่อยที่นี่
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเพชรนำโชค
เป็นมั้ง
แพ้
แพ้คะแนนหรือแพ้น็อก
แพ้น็อกยกห้า
โอ้แพ้น็อกออกไปพลาดยก5ด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
118
118นี้ต่อย119เนาะ
ครับ
เมื่อกี้เหยียบตาชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 80%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
อะไรไม่มั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจครับ
วันนี้มาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
มั่นใจเกิด
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
40ครับ
คนจังหวัด เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญช่วยแฟนครับ
บุรีรัมย์ ฝากเชียร์เด็กบุรีรัมย์ด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ